ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนกลับมาเจอกับพี่เจี๊ยบชาแนลอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น คลิปสุดท้ายแล้วจะพักคอนเทนต์เกี่ยวกับเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญไว้ก่อนเนาะ คลิปนี้จะมาพูดในเรื่องเกี่ยวกับ ไอ้เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ยเราจะหาซื้อได้ที่ไหนใช่ไหมเพื่อนๆหลายๆคนที่สนใจที่จะทำธุรกิจด้านร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญก็คือลงตัดสินใจที่จะทำแล้วมีทำเลแล้วมีเงินทุนพอแล้วพี่เจี๊ยบแต่ยังไม่รู้ว่าจะ ไปซื้อเครื่องซักผ้าพร้อมกล่องเนี่ยที่ไหน พี่เจี๊ยบจะแยกให้อย่างนี้นะคะ ก็มันจะมีหลักๆ3ทางเนาะที่เราจะหาซื้อได้ ทางแรกเลยก็คือร้านขายเครื่องซักผ้าเนี่ยแหละค่ะ ถ้าร้านใหญ่ๆหน่อยเขาจะมีบริการติดตั้งกล่องเครื่องซักผ้าไอ้กล่องหยอดเหรียญให้นะคะเพื่อนๆทางที่1ก็คือ ร้านขาย เครื่องใช้ไฟฟ้า ร้านขายเครื่องซักผ้าที่มีช่างอยู่ด้วยรับซ่อมรับอะไรด้วย เขาจะมีบริการในการติดตั้งกล่องให้เราด้วย แต่เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะว่า เครื่องซักผ้ากับกล่องหยอดเหรียญเนี่ยมันจะไม่ได้รวมในราคาเดียวกันนะ เขาจะแยกกันสมมติว่าเครื่องซักผ้าราคา 10,000 บาท กล่องก็จะอีกราคาหนึ่งมันจะเป็นราคาตายตัวของมันอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นราคาต่อเครื่องพร้อมกล่องเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆจะเลือกเครื่องซักผ้าแบบไหนนะคะ แนวทางที่2ในการหาซื้อเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะคะ ซื้อได้ที่ไหน ซื้อได้ที่ร้านขายเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญโดยเฉพาะเลย ตอนนี้มันมีเยอะนะในเว็บ เพื่อนๆก็เปิดหาดู ถ้าจะให้ดี พี่เจี๊ยบแนะนำว่าให้ซื้อร้านที่อยู่ใกล้บ้าน เพราะว่าจะสะดวกสบายในการบริการหลังการขาย เช่น เขาจะได้ส่งขนมาไว้ที่ร้านเราอะสะดวกรวดเร็วทันใจ หรือถ้าเครื่องมีปัญหาอะไรเราสามารถที่จะส่งเคลมได้ รวดเร็ว แล้วก็ได้นำกลับมาใช้งานได้เร็วนะคะ นี่คือทางที่2ในการหาซื้อเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ แนวทางสุดท้ายแนวทางที่3ก็คือ เพื่อนๆบางคนมีความรู้อยู่แล้วเป็นช่างอยู่แล้ว ไอ้เครื่องซักผ้าเนี่ยเราก็หาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องซักผ้าขายเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไป กล่องหยอดเหรียญเนี่ยทุกวันนี้เราหาซื้อได้ในเว็บขายของออนไลน์ เช่น Lazada เช่นอะไรนะ Shopee อะไรเงี้ยเขามีขายแล้วนะคะ ถ้าเรามีความรู้ด้าน ไฟฟ้าด้านช่างอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะ ซื้อแยกกันมาแล้วมาประกอบเองได้ ก็คือสามารถเข้าสายอะไรสายได้นะคะ ก็จะลดค่าใช้จ่ายในส่วนของการติดตั้งขึ้นมา แต่เหมาะสำหรับคนที่ เป็นเกี่ยวกับงานด้านช่างประกอบเป็นนะคะ ก็ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆเลือกนะคะ ไปหาเลือกดูกันก่อนว่า ไปเดินดูของกันก่อนว่าตามที่พี่เจี๊ยบบอกเนี่ยมันมีจริงไหมร้านขาย อุปกรณ์ไฟฟ้าแถวบ้านเราเขามีขายแบบนี้ไหมที่พร้อมติดตั้งกล่องให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีรับประกันให้ด้วย ก็พี่เจี๊ยบหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะเพื่อนๆว่า คลิปหรือว่าคอนเทนต์ที่พี่เจี๊ยบปล่อยออกไปในทางช่อง YouTube หรือว่าในทาง TikTok ในทาง Facebook บ้างนะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ อย่างที่บอกสำหรับคอนเทนต์เกี่ยวกับ ร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญพี่เจี๊ยบจะจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน ส่วนจะมีเพิ่มเติมคลิปอะไรยังไงเพื่อนๆสงสัยก็ส่งคำถามมาใต้คอมเมนต์ในคลิปนั้นๆเดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะเข้าไปตอบ พี่เจี๊ยบจะ มาทำคลิปตอบให้เพื่อนๆดูนะคะสำหรับ คลิปนี้พี่เจี๊ยบต้องขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันกับ P'Jeab Chanel ทางช่อง YouTube พี่เจี๊ยบชาแนลได้ ในคลิปหน้าคอนเทนต์หน้ามาติดตามกันว่าคอนเทนต์หน้าพี่เจี๊ยบจะทำเกี่ยวกับอะไรนะคะสำหรับคลิปนี้พี่เจี๊ยบขออนุญาตลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า